นี่ติดตั้งเรียบร้อยครับเป็น Fortuner ปี สองพันสิบหก นะครับ เดี๋ยวไปทดลองขับกันดูครับว่าเป็นยังไง ติดตั้งเรียบร้อยเดี๋ยวลองไปขออนุญาตนะครับพี่ โอ้ดูแลรถดีมากเลย
เราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
ครับ
วิ่งเข้าร้านออกร้านวิ่งเข้าร้านออกร้าน
มีลูกค้ามาจากกรุงเทพเลยนะครับ มาเปลี่ยนกรอง เลขไมล์เท่าไหร่ครับพี่
เลขไมล์ตอนนี้เก้าหมื่นกิโลเอง
เก้าหมื่นกิโลรถยังใหม่อยู่เลย เป็นรุ่น GR Sport ด้วยนะครับตัวนี้ ตัวนี้พี่ใช้โหมดอะไรอยู่ครับ โหมด
ธรรมดา
อ่า โหมดธรรมดา โอเค
ใช้ธรรมดา
เอาไปวิ่งน้นใหญ่อะ
ลองถนนใหญ่ไหมครับพี่
ถอยหลัง
กลับตัวนี้ก็ได้ครับพี่
ถอยตูดเสียงนี่นะ เออเดี๋ยวเขาเตะเอาหน้าบ้าน
ไม่เป็นไรครับ รู้จักกัน
เลย
ใช่ <laughs> อยู่หมู่บ้านเดียวกัน
อืม แล้วผมก็ยังงงว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวแล้วเราไปเอาของไปสั่งมาจากไหนอะพี่เอาเนี่ย
โรงงานครับ โรงงาน
โรงงาน
โรงงานทำให้เลย
นึกว่าที่กรุงเทพเอาเอามาจากกรุงเทพแล้วผมวิ่งตามมานี่
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ สั่งโรงงานทำเลยครับ โรงงานก็อยู่โคราชนี่แหละครับ
เลย เลย ผมอะ
ปรุงกว่าเดิมหน่อย
เป็นไงครับ
ฮะ
เป็นไงพี่ก่อน
มันมันมันกดไอ้ตัวนี้ไหม
ไม่ได้กดไม่กดอันนี้ใช้ธรรมดาอยู่
เปล่าว่าเหมือนเหมือนไหมเหมือนกดกันไหม
ไม่เหมือนที่แรกอันที่แรกทำท่าติดอืดวันนี้นะ
อ๋อ ทีแรกจะอืด เป็นไงพี่ คันเร่งแตกต่างไหม
จะคล่องคล่องกว่าเดิมนะคล่องมา
คล่องกว่าเนาะ
อืม
คันเร่งมันจะเบา แล้วเกียร์เป็นไงพี่ เกียร์มันเดิมหรือมัน smooth ขึ้นหรือมันยังไง
เนี่ย
เดี๋ยวรอรอใต้สะพาน
มันรู้สึกมันก็ เบาๆอ่ะเหมือนเหมือนแบบเราไม่ต้อง
มันต้องกดคันเร่งมากอ๋อ
ใช่
เหมือนกันงั้นรอใต้สะพานกันเลยครับพี่ มันต้องกดคันเร่งมากเนาะ ก็ดีกว่าเดิมใช่ไหมครับ
ดีกว่าดีกว่า
ดีกว่า
ที่มาจากกรุงเทพ
<laughs>
ไอ้ผมว่าจะสั่งผมก็ใส่ไม่เป็นและอย่างนึงที่พี่บอกว่าสายไม่ตัดไม่เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวตัดถึงไม่ถึงใช่ไหม
อ๋อ อ๋อใช่ครับ ครั้งแรกต้องวัดก่อน
แล้วสองแล้วกลัวไม่ตรงปกผมไม่โดนของ
อ๋อ
สั่งสั่งปืนฉีด สั่งมาแล้วก็จะบอกฉีดยาแม่แล้วสั่งไอ้ปูอะไรบักก้าเนี่ย
เอา
ปูปู
ปูนปูนอวาก้า
เนื้อปู
เออปูอ่ะ
อ๋อปู อ๋อ ปูอวาก้า
เออมันรอบปูอัดมาให้ผม้
โอ ยตาย แล้วก็ขวานี่เลยครับพี่ขวา
บอกก็ไม่ กลัวไม่ตรงปกนี่แบบนี้ไม่ค่อยชอบ เออลอง
มาเห็นกับตาดีกว่าเนาะ
เออมากับ
เออ
ครับ
ตาดีกว่า
ใช่ เหมือนกันลูกค้าส่วนมากก็อย่างนี้แหละโอ้ยมันจะหลอกเปล่าวะ
เราจะได้รู้
มาเห็นกับตามาลองดูดีกว่าเป็นยังไงครับ
เออแล้วใครก็ไม่รู้ลองดูดีกว่าเงี้ยเราจะได้รู้
ได้มาเที่ยวด้วยนะพี่เนาะ
เออได้เที่ยวด้วย ไม่ใช่ว่าพูดเฮ้ยใส่ไปแล้วกลับไปถึงบ้านมันจามปื้อ เวลาตาจิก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 
แต่ท้ายอันนี้ยิ่งพุ่งเร็วเนี่ย
ยิ่งเร็วกว่าเดิมใช่ไหมครับถ้าถ้าเปลี่ยนโหมดใช่ไหม
ตัวเข้าเออโหมด
อ๋อ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็น power ยิ่งเร็วกว่าเดิม
ใช่
แสดงว่าดีขึ้นนะพี่เนาะ
จ้ะ
ก็ตรงปกใช่ไหมครับทีนี้
ก็ได้อ่าอ่าอ่า
อืม
เดี๋ยวผมขอคลิปไปลง YouTube ลงหน้าเพจหน่อยนะครับพี่
ได้ครับ
ได้ได้
ครับผม อันนี้พี่ไปฝั่งนู้นหรือกลับกลับกลับทางเดิมอ๋อกลับกรุงเทพ
กลับกรุงเทพเลย ครับ
แล้วก็ยูเทิร์นก็ได้เดี๋ยวส่งผมข้างหน้าก็ได้ครับ
เออ
ยังไงครับ
กลับนี่ก็จะไปออกตรงนู้นเลยได้ไหมแยกไอ้ ถ้าไม่